ไอ้เทนสร้างล้อข้างหลังไว้ด้วยนะ
ได้เลยได้เลยฮัลโหลสวัสดีทุกคนกันด้วย วันนี้มาอยู่กับผมแทนคุณในเกม Roblox Map Build a Boat วันนี้เรามีแขกรับเชิญคือคุณดิวฮะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
คือเราอัดเทปมาหลายรอบมาก
สวัสดีครับ
แต่มันแบบอะไรมันโปรแกรมอัดมีปัญหา ใส่เดี่ยวกับโปรแกรมอัดแม่งเลยใช่ไหมเนี่ย ไอ้ดิวเรามันทำกูมีของตกแต่งนะเพื่อนกูมีของตกแต่ง
อะไรวะ
นี่ มีของตกแต่งฮะ ของตกแต่ง
เดี๋ยว
โคตรเฟี้ยวเลย มันเป็นเหมือน มันเป็น พลุไอ้เพื่อน เวลายิงเหมือนจรวดอะโคตรเท่ นี่ต้องใส่ล้อ รถพ่วง รถพ่วง
เฮ้ย เฮ้ย อะไรวะ
อะไรอะ
ซื้อแม่งซื้อแม่งเลย
นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
<coughs> ไอ้ดิวรถพ่วงรถ ไอ้ดิวเอาตรงนี้ออก เอาตรงนี้ออก เร็ว
ไอ้ตรงไหนนะ
ตรงเนี้ย ตรงเนี้ย เอาออก จะปรับแต่งรถ โอเค มันต้อง
เนี่ยเทนดูดูดูข้างบน
ข้างบน
เนี่ย
ไหน อะไรข้างบนไหน
เนี่ยตรงเนี้ยเห็นอะไรบ้าง
<laughs> อะไรวะ เชื่ออะไรเนี่ย
กล้องวงจรปิดนี่
เอามาจากไหนอะ
เพื่อ
เอามาจากไหนอะ
ซื้อไงในอันนั้น
แล้วมันมีประโยชน์ตรงไหนวะ
ไม่รู้เหมือนกันมันอาจจะเป็นเลเซอร์อะไรต่างๆ
แน่ใจนะ
ไม่รู้ว่าแต่กูซื้อมาแล้ว
<laughs> ไม่รู้แต่ซื้อมาแล้วอ่ะ <coughs> ดิตอนนี้กำลังต่อเติมท้ายรถให้อยู่เพื่อนไม่ต้องห่วง ไม่ต้องซีเรียสอะไรมาก มันต้องมาจากตรงนี้ รอแป๊บนึงเพื่อน ไม่ต้องเป็นห่วงเพื่อน รถมึงกำลังซ่อมอยู่ ตอนนี้กำลังเข้าศูนย์เลย เอารถพี่ดิวไปเข้าศูนย์นะ เติมต่อท้ายรถให้ เอ๊ะ ทำไมมันเบี้ยวขนาดนี้ ต่อผิด ต่อผิด ทำไมดิวเงียบๆวะ ดิวอย่างเงียบดิ
เออ เปิด
มันแหลกๆไงไม่รู้ไอ้ดิโอย แหลกจนวางผิดอะ โปรแกรมอัดกระโดดไปกระโดดมาเป็นห่าอะไรวะเนี่ย มอเตอร์มึงอยากมีปัญหากูอะ ไอ้ดิวมอเตอร์รถมึงอะ
อะไรวะเป็นอะไร
มอเตอร์รถมึงมันแปลกๆอะเว้ย <laughs> ไอ้ดิว
อะไร
รถมึงต้องพังพินาศแล้วเพื่อนพังพินาศ
ก็อะไรวะ
เพราะกูจะต่อเติมให้มันถึงที่สุดเลยไง <laughs> ดิวด้วย กูวางไอ้ teleporter ไว้เพื่อน ใส่ล็อกซะหน่อยเดี๋ยวมันปิว ว่ารถไอ้ดิวยกล้อแน่เลย อุ้ย อุ้ย
เฮ้ยมึงเอา teleport มาจากไหนอะ
กูมีอยู่แล้วเพื่อน ถ้าเกิดในร้านค้ามันต้องซื้อแต่อันนี้มัน มีอยู่แล้วไปได้มาจากอีเวนต์อะไรไม่รู้อะ
ทำไมกูไม่มีวะ
แป๊บนึงขอปรับแต่งของก่อน
เฮ้ย
เก้าอี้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 ขอใช้เก้าอี้อันนี้แล้วกัน ไปดิวพร้อมแล้ว
เนี่ย ทำไมมึงไม่วางอีกอันไว้ข้างหน้าวะ
ก็วางอะไรอ่ะ ไม่เอาอ่ะ
ไปเลยนะ
ไม่เอาอ่ะเอาอย่างนี้แหละพร้อมแล้วไปเลย
ไปเลยนะ
ไปเลยไปเลย
ดูรถไม่ยกหน้าด้วยอะ
<laughs> รถยกล้อ
เฮ้ยทำไมกูเลี้ยวไม่ได้วะ
<laughs>
ไม่รู้เนี่ย
รถดิวเกิดอาการแตก
อ๋อกูแล้วทำไมมันเลี้ยวไม่ได้มันมีไอ้นี่ไม่ง
เอาค้างไปเลย เอาค้างหายไปเลย เอาสัญญาณขาดหาย เอา พี่ดิวสัญญาณขาดหาย ทำไมแหลกขนาดนี้ครับเนี่ย คือมันน่าจะแหลกเพราะ สัญญาณเน็ตพี่ดิวนะ กล้องวงจรปิด เฮ้ยกล้องวงจรปิดวะ ไม่ใช่ทำอะไรได้อะ แชะ แชะ <laughs> เฮ้ยก็ดีนะกล้องวงจรปิดอะ นี่สามารถมองรอบด้านได้อันนี้สามารถมองแบบด้านเดียว ตอนนี้เราไม่สามารถติดต่อพี่ดิวได้แล้วรถพี่ดิวมันค้างมากๆแล้วตอนนี้ แกล้งพี่ดิวแกล้งพี่ดิวเฮ้ยปิดไม่ได้ปิดไม่ได้เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้นั้นขอโทษกูขอโทษคือเมื่อกี้มีคนโทรมาไว้เพื่อน ทำให้สายหลุดแล้วกูก็หลุดจากเกม
ใช่แล้วก็รถมันค้างอยู่กลางทะเลเมื่อกี้
ไม่เป็นไรเดี๋ยวกูจะแก้ไขไปเพื่อน
อุ้ยเอ้าเฮ้ยเอ้าไม่เอ้าทิ้งกูเลยเหรอ
เออใช่
ไม่ ไอดิวไอดิว แอะ กลับฐานเนี่ย
เราจะตายเลยเว้ยเด้
ไอดิวมึงลองไปเข้าตรงประตูวาร์ปดิ เข้าตรงประตูวาร์ปดิลืมฆ่าตัวตายไป
เดี๋ยวกูไม่เอาเดี๋ยวกูไปวางไปตรงนู้น
ใช่ไงมึงก็จะไปวาร์ปตรงรถมึงอะรถกูดิไม่ใช่รถมึงรถมึงหายไปแล้ว
อุ้ยไอ้เทน
<laughs> เป็นไงบ้าง <laughs> เป็นไงบ้างตื่นเต้นไหม
อุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอาตายโอ้ดูดิวันนี้ยังไม่ได้ไปไหนเลย7 นาทีอยู่แล้ว ว้ายช่วยด้วยช่วยด้วย เอือ เอือ เออขยับเรือได้แล้ว
โอ้วางไม่เสร็จ
หมุนเรือหมุนเรือไปไปเอือเอือชนเอือเอือเฮ้ยเฮ้ยแอะ ไม่นะเรือฉันโอ้โหผุ ไม้ผุไปแล้ว
งั้นตอนนี้เรือกูมันไม่มีล้อแล้วเว้ยเพื่อน
ดูไอ้ดิวดิ ดิวอยู่ไปโคตรไกลเลย โอ้ยมีแต่ขนมมันจะไปยังไงเนี่ยโอ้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 ย โอ้ยโอ้ชนไปทั่วเลยเอือเอือ จะทนไม่ไหวแล้วนะเดี๋ยวจะใช้สูตรโกงแล้วนะเฮ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไม่ไม่ไม่
เดี๋ยวต้องรีบซิ่งไปหาดิวต้องรีบซิ่งอุ้ยอุ้ยเรือผุเรือผุโอ้ยโอ้ยโอ้เรือผุไปหมดแล้วทุงถึง โอ้ยพิซซ่าพิซซ่า หลบพิซซ่าเอื้อเอื้อ พิซซ่าตั๋ว เงินอะไรเนี่ยเต็มเลยอุ้ยตัวอะไรเนี่ยเฮ้ยอย่ามายุ่งโอ้ย อุ้ยยิงโอ้ยมันยิงเลเซอร์ไอ้ดิวแม่งยิงเลเซอร์ใส่กู อ้า
อะไรวะไอ้ดัน
ไอ้ด่านเกมอะไรเนี่ยตู้เกมอ่ะโอ้โหเอาซะเรือผุเลยอุ้ยอุ้ย
โอ้ โห
อุ้ย ด่านดาวคืออะไรเอ้ยคาวบอยมีก้อนอะไรมา เอ้ย อะไรอ่ะกล้วย โอ้ไม่ใช่
โอ้ยพระเจ้า
มีแต่ก้อนหินนะ คาวบอยบ้านไหนว่ามันมีแบบอะไรอะแม่น้ำผ่ากลางเมืองอะมันมีด้วยเหรอ โอ๊ยเรือผุฮะเรือผุ ดูหน้าเรือไปหมดแล้วด่านส้มอ๋อไม่ใช่ ด่านแพนเค้ก ไม่เห็นมีแพนเค้กเลยมีแต่โดนัทอุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรอะอะไรอะ <coughs> ก้อนอะไรมาเต็มเลย อุ้ยเสียงอะไรใครตด อ้ายช่วยด้วย
ได้สองลูกแล้วอ่ะ ก็ยังหาไม่ได้อยู่เลย
<laughs> นี่เราใช้สุดโกงสุดโค้งเงี้ยเงี้ยเงี้ย <laughs> เว้ยไปคนไปเลย ดูนี่ดูนี่